เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทอดพระเนตรการออกร้านจัดแสดง และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ OTOP ของจังหวัดอุดรธานี ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ที่ได้รับการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาร่วมจัดกิจกรรม เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้า OTOP ของดีของจังหวัด พร้อมกันนี้โปรดให้นำผลิตภัณฑ์แบรนด์ ซี เอ็ม หนึ่งเก้าห้าเจ็ด และโครงการถักร้อยสร้อยรักจากร้านค้าในพระดำริ เก้าศูนย์หก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกแบบมาจำหน่าย รายได้นำไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง และผู้ยากไร้ของมูลนิธิจุฬาภรณ์และมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์รวมทั้งมูลนิธิทิพิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับการส่งเสริมอาชีพในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ OTOP ของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานีดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อสร้างเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง เน้นกระบวนการสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ในแต่ละหมู่บ้านชุมชนหรือตำบล เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้แต่ละชุมชนนำทรัพยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ มีจุดเด่น อันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเป็นที่ต้องการของตลาด สอดคล้องกับวัฒนธรรมและวิถีของท้องถิ่น ปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีได้ส่งเสริมช่องทางการตลาดให้มีโอกาสเข้าถึงทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ทำให้กลุ่มผู้ผลิตสินค้าชุมชนมีรายได้เพิ่ม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขณะนี้มีการลงทะเบียน OTOP ของกลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า กลุ่ม มีผลิตภัณฑ์ในชุมชนแบ่งเป็น ห้า ประเภทได้แก่ อาหาร เครื่องดื่ม ผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ประดับตกแต่ง และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร รวม สามพันสี่ร้อยหก ผลิตภัณฑ์